ทุกคน วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องตลกที่ฉันเล่นกับเพื่อนในจินตนาการของฉัน ชื่อว่าคุณปุยเมฆค่ะ คุณปุยเมฆเนี่ยตัวนุ่มฟูเหมือนสำลี กวนสุดๆ ไปเลย วันก่อนฉันกำลังทำการบ้านเลขอยู่ ยากมากๆ เลย คุณปุยเมฆก็ลอยมาข้างๆ แล้วกระซิบว่า ตอบ 42 สิ ง่ายจะตาย ฉันก็เถียง ไม่ได้นะคุณปุยเมฆ ต้องคิดเอง แต่พอคิดไปคิดมาติดอยู่ดี สุดท้ายเลยแอบเขียน 42 ไป คุณครูเดินมาตรวจพอดี นี่ข้อนี้ผิดนะคะ คุณครูว่า ฉันหน้าเสียเลย คุณปุยเมฆก็หัวเราะคิกคักอยู่ข้างๆ ฉันเลยกระซิบกลับไปว่า เห็นไหม บอกแล้วว่าอย่าเชื่อคุณปุยเมฆ พอพักกลางวัน ฉันกำลังกินข้าว คุณปุยเมฆก็มาแย่งไก่ทอดฉันไป นี่คุณปุยเมฆไม่ให้กินนะ ฉันว่า แล้วก็พยายามแย่งคืน แต่คุณปุยเมฆก็ลอยหนีไปมา ฉันวิ่งตามจนเหนื่อย สุดท้ายคุณปุยเมฆก็เอาไก่ทอดมาคืนให้ แต่เหลือแต่กระดูก เห็นไหมล่ะ คุณปุยเมฆเนี่ยตัวป่วนสุดๆ ไปเลย แต่ถึงจะกวนขนาดไหน ฉันก็รักคุณปุยเมฆนะ เพราะว่ามีคุณปุยเมฆอยู่ด้วย ชีวิตฉันก็สนุกขึ้นเยอะเลย ใครมีเพื่อนในจินตนาการบ้าง มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ